มาได้ครับหากินยามเช้าครับ
เอาเมื่อคืน
นี่ ขึ้นฝันดีว่า
นอนหน้า
ฝันว่านั่น อยากให้กินอยู่ใกล้ๆนี่ละ <laughs> นี่ก็เลยมาขวดหา
ฝันว่าอยากกินนี่เลยแต่รุ่นนึงอยู่นี่เด้นี่เด้
เออนี่
นี่นี่
มันเขาฟักนี่เขาฟักนี่เขาฟัก
นี่นี่ เขาฝากก็มีตัวนี้
นี่
ฮะ
EP 2หลังจากที่เขาหา <laughs> กับวัน <laughs> ลูกแพร่ไปแล้ว
แม่น
มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วนี่
เอาที่ว่าบางวันมันท่านนี่ผูเนี่ยเอาไว้มันเจาะ นี่ นะครับ คนน่ะใต้นุ่มๆอยู่น่ะ นั่นน่ะ มันเขาฟักเนี่ย แกะฟักมานะ นั่นน่ะสองตัวสามตัว
แกฟักนี่นะครับ
นี่ นั่น
เห็นปะ คันเป็นตัวแล้วมันจะบินหนีครับพี่น้อง พี่มันอยู่ในฝัก คมในฝัก
นี่นั่น
คันเป็นตัวแล้วพี่น้องเอ้ยบิน นั่น ไปเจาะต้นพร้าวคน
ต้นปาล์มต้นหยังกระเจาะโอ้เขาฟักหลายตัวนี้
ต้นปาล์ม คมในฝัก
นี่แหละครับผู้หากินเป็นครับ <laughs>
ครับ
ว่าด่ะ มันน่ะโคโลเคเรอยู่เนี่ยโอ้มันม่วนเป็นฝักได้เลยเนาะ ว่าน่ะ
พี่
ก้อนโคโลเคเรอยู่
เจ้านี่จะออกมานี่
ปวดน่ะ
อันนี้ลูกมันนะครับน้อยๆนี่ ลูกมันหลาย
โอ้พี่เรา ก้อนโคโลเคเรนี่เนี่ยฟักนี่ นี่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 
ผมนี่ฟัก
นี่นี่ฟักเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น
นี่นี่ก้อนโคโลเคเลแม่นหมดเลยนี่
แมน
นี่นี่โคโลเคเลนี่แม่น โอ้
มัน
เขาฟักหมดแล้วตัวนี้
เป็นตัวเราเนี่ยไหม
นี่เป็นตัวแล้วเอาลงไปนะเอาลงไปทอดแซ่บนะ
เป็นตัวเราเนี่ย
นี่ ไปแล้วนะ อันนี้ไปแล้วอันนี้เหลืออยู่นี่ โอ้ฝากหลายเลย นี่ โลกิเลไม่จะ
ตายก็มี
เป็นตัวแล้ว
ตัวแล้ว เอาไปปล่อยสวนปาล์มนี่น้องเอ้ย
ยุ่งแต่ผมผีเล็กก็มีเด่น เขาฟักกันเนี่ย มันเขาฟักกัน
ฟักกัน
หากินมันขนาดครับจานเบา หากินเป็นหากินมัน
เป็น เราหากิน น้ำผู้สาวบ่มีครับ
ได้ยินข่าวว่าเมื่อวานในวันที่16ควายออกลูกกันบ่
กล้วยกับลูกมัน
หมันได้
มันได้คุ้ย
ควายได้ ยังก่อสมุนยังก่อ
สมาชิกไหม
สมาชิกเพิ่มนะครับ ได้ควายคือว่าควายดอนทับควายดอน
ถ้าผู้ดอนแต่ว่าออกมากล้วยดำ
โม
ยังก็ดีหมด
ดีหมดล่ะแต่ว่า เขาก็หวังว่ามันจะได้ควายดอนอ่ะเนาะ
แม่น
อันนั้นมันยังตัวน้อยบวกมัน
ตัวน้อยลูกมันเนี่ยนี่
ลูกมันบ่
แม่น ลูกมัน นี่เห็นบ่
ฝังไปหมดนะ
ตัวนี้
เจ้านี่เอาหมดจุ่ม เอาปล่อยมัน เอาตัวนี้ที่ นั่นยังเหลืออยู่ตัวนึง นี่โคโลอยู่นี่ นั่น หมดแล้วอ่ะ นะ โอ้ย
เดี๋ยวขวด
ปานคนป่าเรา <laughs> มากระดงพี่นี่ พี่โคโลอยู่ข้างนอกนะเออเนี่ยสองก้อน
เดี๋ยวไว้ดีก่อน
เออนี่ ก้อน
ยังอยู่นี่มันกี่ไก่กู
นับนับนับอยู่นะโอ้ นี่
นี่ฮะ หมดการแล้ว แกเบ้าครับนี่แกเบ้า รู้จักเบ้าหรือเปล่าเด็กๆ นี่
นั่น
เอาออกมา
ดึงออกมาอย่ามันอยู่
มันเป็นอาหารอันโชโอชะ ออกมาเนี่ย มันหนีแล้วติ มันเดี๋ยว นี่ครับยังอยู่
ยังบ่
ยังอยู่
นั่นโอ้บ่ให้อยู่มึงเนี่ยออกมาหมนเนี่ย
น้ำมนต์น้ำมนต์
เออพวกน่ะ
เนี่ย ตัวน้อย
บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง นี่เช้าๆเกี่ยวเขาแล้วนะครับ ช่วงนั้นมาเอาเขายังเขียวอยู่นะครับ ช่วงนี้คือ นี่นะครับ หนาวๆยามเช้านะครับ อากาศเย็นๆเบิ่งกันต่อครับ คุณ ไงวะ คุณโอ้ โอ้ บุญ โอ้ย สีกปานสร้างสีกใหม่รถ สวกสากสวกสาก ปุ๋ยยังดีเลยตัวนี้ เก่งเนาะ มันสามารถเฮ็ดต้นทั้งต้นนี่พุยได้ ฟุยเลย
กินแล้ว
กินบ่เหลือ บ่แม่นขี้ดินดินี่ครับ ขวดๆอยู่ บ่แม่นขี้ดินเด้
ฟุยมัน
ฟุยอันของไอ้ต้นปาล์ม ด้วงมันกัดกินจนฟุยขี้ออกที่นี่ ว่าน่ะ โอ้
ตัวน้อยก็หลาย
ตัวน้อยลูกมัน
ลูกมัน
ว่าน่ะ
นี่อาหารต่อยอด บ่ต้องไปซื้อ
นั่น
เขาเบาบ่ เบา นี่
นั่นนะแกะเลยวน
โครงการของเรานะครับจะเอาไปปล่อยที่สวนปาล์มของเรานะครับประมาณ 50-60 ไร่
เอาไปทำไมไปทำลายล้างเหรอ
<laughs> ไม่ทำไรหรอก
เอาไปทำลายล้างเหรอ ผู้บ่าวถามพ่อนว่าผู้ใดอัน เว้าดีๆกับข่อยในเด้อเจ้
แม่งนี่ไปปล่อยดิ
โดยเฉพาะผู้ใดอยู่สวนปาล์มเด้ <laughs> มันเป็นไอ้ทางภาคใต้เขานิยมเลี้ยงตัวครับ พวกที่มีสวนปาล์มเขาเจ้าสิเอาต้นปาล์มที่ตายแล้วมาตัดเป็นท่อน
ตายแล้ว
แล้วก็เอามาเลี้ยงด้วงสาคูนี่แหละครับ เลี้ยงแล้วก็ขาย กิโลละ500-600ครับพี่น้องโอ้แพงหลาย บ่แม่นถูกๆนะครับ
เอาไว้ก็ได้ดังไฟ
ดังไฟเลยดังไฟได้อีกนี่ นะครับ วน ดังไฟได้อีก เอาตอนนี้ที่นี่
โอ้พี่รับน้อง พี่
ป้าเอ้ย มีมันเป็นตัวเหรอตัวนี้ เห็น นี่ไงทั้งนี้
เดี๋ยว
นี่ โอ้ โอ้มันดูดอยู่เลยตัวนี้ โอ้เจ้าก็ เอาดวงขี่ไก่โป้มเลย
ใจกลัว
โอ้ตกคนไทยโอ้ เนี่ยพูดนะ บุยออกมาเลยพูดนะออกจากฟัก
ออกจากฟัก
พูดนะตัวหนึ่งนุ่ยนายนุ่ยนายอยู่นู่น
ใจเย็นๆบ่เกิน เอาดอก
นี่ใส่อะไรดอกที่นั่น โอ้ นี่ นู่นไหนนู่นนับนู่นนะนู่นน่ะ นั่น
ไปใส่
ลงพื้นเนาะลงพื้น บอ ทิม
ตายที
ลงดิน
ลงดิน มันเฮาเดี๋ยวเสียมสุก
นั่นเด้ฝักหนึ่งเห็นบ่น่ะ เจ้าขวดไปพี่ไหม เนี่ย เออ
ปกติผมเป็นคนย้านหนอนครับ แต่มาเห็นอันนี้มันแสบ
คือเซาย้านนั่นวะ
เซาย้าน แต่หนอนซุ่มยังไงก็ย้านอยู่
โอ้ แซ่บติ กินแจงจนแซ่บน้ำใหม่สมพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย อันนี้แม่นบ่นี่ โคโลนี่แม่นบ่นี่ กวนนี่ โอ้ เป็นหวัด
ตายแล้ว มันเขาจะมาทุบอันนี้
โอ้ นี่ ไต่อยู่ข้างหม้อนี่ มาเอา นี่ไต่อยู่ข้างหม้อนี่ ไป ทุบตัวนี้ ค้อนมีอยู่ โอ้ หยิบเอาตัวนี้ก่อนนี่ นี่ หยิบเอาตัวนี้ก่อนนี่
ตัวนี้ก่อน
ตัวน่ะ เอาทุบ ทุบ โอ้ ธรรมดาเลย ตัวในหม้อหนึ่งตัวนี้ โอ้ มันผูโอรสครับ ทุกอย่างจากที่เป็นต้นแก่นๆ เด้ เอา จังบ่วะทีนี้ เก็บลงไปทีนี้ พุ่นน่ะ เก็บคราวเดียว พุ่นน่ะ ไต่ขึ้นจากหม้อก็มีตัวนี้ เก็บเอาในฝักเลยบัดทีนี้ พุ่นน่ะ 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 เคี่ยวเลยตัวนี้ พุ่นน่ะ โอ้ <coughs> ตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้อง ส่วนตะเวนกำลังขึ้นครับ แต่เช้าๆนะครับ เมื่อคืนนอน หน้ากันครับพี่น้อง
จากหน้า
นี่นะครับรีสอร์ทเมื่อคืนนอนนี่ โอ้ปลาบ่อนไหมพวกนะ โอ้ปลาบ่อนตัวนี้เลย นี่ครับเจียงหน้านี่นะครับพากันนอนเมื่อคืนนี่ เอาบรรยากาศนะครับ นี่ละเถียงหน้านอนเมื่อคืนนี่ครับขางริมน้ำ รีสอร์ทริมน้ำเนี่ยครับบ้านริมน้ำ เนี่ยครับ นี่ เอาเก็บออกไป เก็บ พี่ตัวหนึ่งกูรู้อยู่พี่ โอ้ วันน่ะ โอ้ วันเยี่ยว นี่แหละพี่น้อง ได้แกงเส้นน้องไปสมแกงหนึ่งตัวนี้หมกก็แซ่บยังก็แซ่บอันนี้ หัวก็แซ่บนะครับ พี่น้องเอา มันก็ ทำนี่เลยพี่น้องเด้อคอยติดตามกัน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ